สำหรับในช่วงต่อไปค่ะ ดิฉันมีบทสัมภาษณ์พิเศษนะคะ Special Interview ค่ะ ท่านจะได้ติดตามรับฟังการให้สัมภาษณ์พิเศษของบุคคลค่ะ วันนี้ได้รับเกียรตินะคะ จากคุณพูลผล แพทองค่ะ ท่านเป็นประธานภูมิภาคภาคตะวันออก สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย หรือที่เราเรียกกันว่า สธทท นะคะ ในเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการเที่ยวไทย ห้า ภาคกับทาง สธทท หรือว่าสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย รายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปติดตามกันในช่วงต่อไปเลยดีไหมคะ เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจิรสุขครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
น่ารักมากเลยค่ะ ที่กรุณาให้เกียรติกับทางรายการของจิรสุขนะคะ พี่อู๋คะ สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย หรือที่เราเรียกกันว่า สธทท ภูมิภาค ภาคตะวันออกนั้นมีภารกิจรับผิดชอบอะไรบ้างในปัจจุบันค่ะ พี่อู๋คะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยกับสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยสธททเนี่ยนะครับผม ในตำแหน่งหน้าที่ของที่ปรึกษาฝ่ายสื่อสารองค์กรแต่ก็ได้รับมอบหมายหน้าที่นะครับให้ดูแลส่งเสริมการตลาดในภูมิภาคภาคตะวันออกนะครับประกอบด้วยจังหวัดสมุทรปราการฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับในหน้าที่รับผิดชอบของผมก็คือส่งเสริมการตลาดนะครับ
ค่ะ
ทั้งภาคร่วมกับภาครัฐนะครับในนามของภาคเอกชนโดยประสานกับผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวในพื้นที่นะฮะผู้ประกอบการร้านอาหารผู้ประกอบการโรงแรม ผู้ประกอบการร้านจำหน่ายของที่ระลึกแล้วก็ผู้ประกอบการที่ทำในด้านของกิจกรรมนำเที่ยวต่างๆครับ
ค่ะ เป็นงานที่น่าสนใจมาก แล้วก็มีความรับผิดชอบหลากหลายมากทีเดียวเลยนะคะ อันดับต่อไปค่ะ
ครับ
ขออนุญาตเรียนถามว่าพี่อู๋คะตามที่สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย หรือที่เราเรียกกันว่า สธทท ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่า ททท ได้มีการจัดโครงการเที่ยวไทย ห้า ภาค กับ สธทท ภูมิภาคต่างๆ แล้วก็รวมทั้งภูมิภาคภาคตะวันออกค่ะ ทาง สธทท ภูมิภาคภาคตะวันออกนั้นมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรกันบ้าง ภายใต้โครงการดังกล่าวเนี่ยค่ะ โครงการเที่ยวไทย ห้า ภาคใช่ไหมคะ กับ สธททค่ะ
ครับ โดยจริงแล้วในเนื้อแท้ของงานเนี่ยนะครับคือเราจัดในทุกภูมิภาคเนี่ย ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ภาคกลางนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภาคตะวันออกด้วย ทีนี้ในทุกๆภาคเนี่ยเราก็ใช้วิธีการของสมาชิกของสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยนะฮะที่เป็นผู้ประกอบการด้านโรงแรม ธุรกิจท่องเที่ยว ร้านอาหารนะครับ บริษัทขนส่งที่เกี่ยวเนื่องในเรื่องของการท่องเที่ยว ตลอดจนร้านค้าที่จำหน่ายของที่ระลึกและโอท็อปท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในทุกภูมิภาคเนี่ยเราจัดแพ็กเกจนำเสนอขายให้กับลูกค้า เพื่อส่งเสริมการตลาดนะกระตุ้นการท่องเที่ยวหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ค่ะ
ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วในภาคตะวันออกจัดกิจกรรมอะไรบ้าง เนื่องจากว่าใน period เนี้ยช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมนะครับและสิงหาคมเนี่ยนะครับเป็นช่วงของ green season
ค่ะ
ฤดูฝนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวที่หัวใจสีเขียวก็จะนิยมเที่ยวในช่วงนี้ ในภาคตะวันออกของเราเองเนี่ยก็มีโครงการที่คล้ายๆกัน
ค่ะ
ที่จัดใน period เดียวกันก็คือในช่วงของเดือนมิถุนายนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
ก็ในเรื่องของสบายๆภาคตะวันออกก็คือเที่ยวกินยกสวนนะฮะกินผลไม้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารทะเลในภาคตะวันออกกัน ก็คือในคอนเซ็ปต์ของ Premium Fruit Seafood Fresh นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็คือผลไม้คุณภาพ
อืม ค่ะ
ระดับพรีเมียมนะครับ แล้วก็อาหารทะเลสด ทีนี้พอกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่คาบเกี่ยวกันใน period เดียวกันเนี่ยได้จัดมาซ้อนกันทางภูมิภาคภาคตะวันออกเนี่ยซึ่งผมรับผิดชอบด้านส่งเสริมการตลาดอยู่ ก็เลยเปิดโอกาสให้ทั้งสี่ภูมิภาคก่อนจัดแพ็กเกจนำเที่ยวเที่ยวกันข้ามภาคเที่ยวไปเที่ยวมา
ค่ะ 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 อืม
แล้วภาคตะวันออกเองไปจัดปิดท้ายนะฮะในกลางเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
เรียกว่าเหมือนกับงานงานแถลงข่าวประสบความสำเร็จนะเพราะว่าตอนนี้ยอดของนักท่องเที่ยวที่เราตามเป้าหมายเนี่ยก็คือน่าจะครบ สองพัน คน
ค่ะ
บวกอีก ห้าร้อย คนแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ประมาณวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยนะครับ เราจะจัดเป็นงาน
อืม
Travel Mart ขึ้นที่ภาคตะวันออกที่ชายทะเลนะครับ
ค่ะ อืม
ที่บางแสนครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ ทีนี้ขออนุญาตเรียนถามต่อไปนะคะว่า โครงการดังกล่าวนี้จะสามารถช่วยสร้างอาชีพ ช่วยสังคมเข้มแข็งในภาคตะวันออกกันอย่างไรบ้างค่ะ พี่อู๋คะ
ครับโครงการนี้ตรงเป้าหมายนะฮะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทำให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็มอี
อืม
นะครับรายเล็กรายน้อยนะฮะแม่ค้าแผงลอย
ค่ะ
ตลอดจนแม่ค้าเงินสดทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หรือผู้ประกอบการในวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยอย่างว่าแต่ในภาคตะวันออกอย่างเดียวผมว่าทั่วประเทศนะฮะประสบปัญหานี้กันหมด
ค่ะ อืม
พอหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยคลี่คลายลงนะครับ สิ่งที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้ก็คงไม่พ้นเรื่องของการท่องเที่ยว ทีนี้ในช่วงนี้เราคงไม่สามารถที่จะรอความหวังหรือว่าความรวดเร็วจากการ
ค่ะ
จากรายได้จากการทำการตลาดจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามาโดยฉับพลัน
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องช่วยกันก็คือ ไทยเที่ยวไทยฮะเที่ยวกันเองก่อนเราจึงมองตรงนี้ว่าตรงนี้สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาตินะฮะอย่างมีความสุขด้วยการเดินออกไปเดินทางท่องเที่ยวกันนะฮะเพื่อเสริมสร้างอาชีพที่มีอยู่เดิมให้แข็งแกร่งให้อยู่รอดนะครับให้สังคมเราอยู่ได้ตลอดจนชุมชนนะครับ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ขายที่ไม่ว่าจะเป็นขายหาบเร่แผงลอยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รถเข็นขายอาหารเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะที่ทำไมผมถึงโฟกัสไปที่หาดบางแสน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครที่เคยไปเที่ยวที่บริเวณหาดบางแสนนะครับตลอดจนหาดยันถึงหาดวอนภาอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งคือใกล้กรุงเทพแล้วก็ผมไปเคยไปในวันหยุดเกือบทุกสัปดาห์ครับ
ค่ะ ค่ะ
รถติดครับรถแน่นมากแล้วนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเงินสะพัด
ค่ะ เกินสะพัด
นะครับแล้วก็คนไทยเที่ยวกันด้วยด้วยความสุขโดยใช้เงินสดตรงนี้นะฮะผมมองว่าคนไทยเราเองนะฮะจะช่วยกันสร้างอาชีพสร้างสังคมให้เข้มแข็งแล้วขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติด้วยการท่องเที่ยว
ค่ะ
แบบเรียกว่า เที่ยวใกล้ๆนะฮะเที่ยวง่ายๆแล้วก็ไปไม่ไกล
ค่ะ
ในสถานการณ์ที่น้ำมันแพงด้วยฮะช่วงนี้ครับ
ต่อไปก็บอกว่าอาจจะสูงขึ้นนะ อาจจะลดลงก็คงไม่มากเท่าไหร่ ก็มีมีบางคนอาจจะมาใช้แก๊สกันบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
ครับเป็นพลังงานทางเลือกกันดีกว่านะเป็นพวกพลังงานไฟฟ้าหรือว่าพลังงานไฮบริดอะไรประมาณนี้ก็ดีครับ
เป็น ค่ะ อืม โอ้ตรงโจทย์แล้วก็ตรงประเด็นมากข้อนี้ตอบดีมากเลยนะคะ เรื่องของการสร้างอาชีพสร้างสังคมชุมชนเข้มแข็งค่ะ
ครับ
ที่ดูแลกันอยู่นะคะ โดยพี่อู๋ของเราค่ะ ค่ะ ชอบมาก จุดเด่นของสถานที่ท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกภายใต้โครงการเที่ยวไทยห้าภาคกับสธททนะคะ พี่อู๋อยากจะแนะนำอะไรกันบ้าง จุดเด่นของสถานที่ท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกค่ะ พี่อู๋คะ
ครับที่จริงแล้วเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวนะครับทั่วประเทศไทยเนี่ยน่าสนใจทุกที่เลย
ค่ะ
แต่นี่ถ้าโฟกัสมาที่ภาคตะวันออกเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะฤดูฝนเนี่ยผมยังมองเป็นเอ่อคือแหล่งท่องเที่ยวนะเราเราแบ่งเราแบ่งหลักๆง่ายๆอยู่สองประเภทกันแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ประเภทที่เรียกว่าเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเรียกว่าบอร์ด
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าประเภทที่มนุษย์สร้างขึ้นที่เรียกว่า build
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมมองว่าทั้งสองแหล่งเลยทั้งธรรมชาติแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยน่าสนใจไม่น้อยไปกว่ากันเลยโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าบอกว่าธรรมชาติเนี่ยภาคตะวันออกเนี่ยมีความเป็นพิเศษคือมีทั้งทะเลมีทั้งภูเขา
ค่ะ ค่ะ
เป็นธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ไม่ไกล
ค่ะ
นะครับในด้านภูมิศาสตร์การท่องเที่ยวเนี่ยภาคตะวันออกเนี่ยถือว่าได้เปรียบภาคอื่นๆเลยนะฮะหนึ่งคือใกล้เมืองหลวงนะครับแล้วก็เป็นทะเลที่คนอีสานลงมาเที่ยวได้ใกล้ที่สุด
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้เรื่องของภูมิศาสตร์ทางการท่องเที่ยวแล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติที่เราเรียกว่าบ่อนนั่นเอง ส่วนเรื่อง build ก็ไม่ไม่ต่างกันเลยครับ
ค่ะ
เรื่อง build ของเราแล้วก็น่าใจคือแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะที่พัทยา
ค่ะ
บางแสน
ค่ะ
นะครับ มีเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเมืองจำลองเป็นสวนนงนุชนะฮะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งสถานที่ที่น่าสนใจอื่นๆนะฮะเกือบทุกจังหวัดนะฮะตั้งแต่ฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ชลบุรีระยอง จันทบุรีและตราด มีแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นที่น่าสนใจเป็นจำนวนมากเลยครับ อีกทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ก็เช่นกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทกระดอกกระทมที่จังหวัดสระแก้วนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าพิพิธภัณฑ์ ก็น่าสนใจเกือบทุกจังหวัดนะฮะที่ปราจีนบุรี ที่ชลบุรีก็ยังมี
ค่ะ
มีศูนย์ศูนย์วิจัยนะพัฒนาชายฝั่งทะเล ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แล้วก็ที่อยู่ในพื้นที่ของกรมทรัพยากร ก็มีเยอะครับกรมทรัพยากรทางทะเลที่ดูแลเรื่องชายหาด เรื่องป่าโกงกางไม่ว่าจะเป็นที่ระยองทุ่งโป่งทองนะครับ และอื่นๆมีเยอะจนผมถ้าบรรยายกันวันนี้ผมว่าคุณจิรสุขต้องให้เวลาผมสักสามชั่วโมงครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ <laughs> ต้องพาไป survey ด้วยนะอย่างนั้นน่ะ <laughs> น้องๆต้องลงพื้นที่
ยินดีครับยินดีครับเข้าพื้นที่ภาคตะวันออกเมื่อไหร่ผมยินดีครับเป็นไกด์นำเที่ยวให้ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยและโฟกัสมาที่ภาคตะวันออกที่พี่ดูแลกันอยู่นะคะ ที่เอ่ยนามมาเนี่ย พูดถึงว่าหลังจากโควิดมาแล้วเนี่ย สองปีกว่าๆนะคะ พวกเราก็เพิ่งจะเริ่มสตาร์ทออกเดินทางกันนะคะ
ครับ
ทีนี้ข้อต่อไปค่ะ พี่อู๋คะว่าพี่จะมีคำแนะนำอย่างไรบ้างสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยห้าภาคกับสธททค่ะ ว่าจะทำอย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กันบ้างค่ะ
อืม
ค่ะพี่
เรื่องของของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับต้องก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะปลอดภัยหรือปลอดโรคกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่า
ดีขึ้น ดีขึ้นไหม
เราแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้น
เราแข็งแรงขึ้นเรามีภูมิเรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเกือบทั่วประเทศแล้วที่ที่เราได้รับวัคซีนกันอย่างน้อยก็คือสองเข็มขึ้นไปนะฮะสำหรับท่านที่รับสองเข็มแล้วสามเข็มแล้วสี่เข็มแล้วเนี่ยถึงแม้ท่านจะมีภูมิก็ตามถ้าเกิดว่าท่านรู้สึกว่าพบอาการนะครับมีไข้ ไอเจ็บคอหรือว่ามีน้ำมูกมากกว่าปกติเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ก็ให้พึงระวังแล้วก็ตรวจ เอ ที เค กันสักนิดนึง
ค่ะ
ถ้าพบเชื้อหรือว่าไม่แน่ใจก็เข้าสถานสถานพยาบาลเนี่ยไม่ว่าเป็นของรัฐหรือของเอกชน
อืม
เราตรวจไว้ก่อน ถ้าพบปั๊บเราก็รักษานะฮะเรียกว่าเจอก็รักษานะครับก็จบผมว่าน่าจะหายทีนี้ถามว่าเรามีมาตรการอะไรอย่างไรก็ต้องบอกว่าคนที่จะเข้าร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเองนะครับนักท่องเที่ยวและหรือสื่อมวลชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และทุกๆท่านที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าเข้ามาร่วมงานเสวนาหรือว่าสัมมนาหรือว่ามาเที่ยวในงาน Travel Mart ของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยได้สำรวจตัวเองกันก่อนว่าปลอดภัยแล้วนะก็คือ ได้รับวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีไข้ไม่มีอาการที่น่าเป็นห่วง จะให้มีความแน่นอนสักนิดหนึ่งก็คือตรวจ เอ ที เค กันก่อน นะครับแล้วก็อย่าลืมรักษาระยะห่างนะครับงดใช้ภาชนะร่วมกันโดยไม่จำเป็นนะฮะ
ค่ะ
แม้กระทั่งเราจะเข้าห้องน้ำหรือว่าเราจะล้างมือหรือว่าเราจะทานอาหารหรือว่าเราจะจะสัมผัสสิ่งที่ที่เป็น
อืม ค่ะ
public ที่เป็นสาธารณะต่างๆเนี่ยก็จะใช้เจลแอลกอฮอล์ใช้ ใช้กระดาษชำระที่ที่มีที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อช่วยทุกครั้งนะครับทำความสะอาดก่อนก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับเราเรียกเรียกว่าเราเรียกว่าเราป้องกันนะฮะป้องกันปัญหา
ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดปัญหาดีกว่าครับจะได้ไม่แพร่กระจายเชื้อแต่คิดว่า
อืม
ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปก็น่าจะเป็นโรคประจำถิ่นและ ใครเจ็บใครได้ป่วยก็น่าจะเป็นเรื่องของทางสาธารณสุขเป็นเรื่องของของนายแพทย์ท่านทำการรักษาเพราะว่าคนไทยแข็งแรงฮะแล้วก็หวังใจเลยว่าคนไทยก็จะมีความสุขนะปลอดโรคปลอดภัยเที่ยวกันได้อย่างสบายใจและก็สนุกครับ
ตรงประเด็นเป๊ะเลยนะคะ เอาละค่ะ ข้อต่อไปค่ะ
ครับ
ขออนุญาตเรียนถามนะคะว่าสิ่งที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการดังกล่าวนะคะ โครงการเที่ยวไทยห้าภาคกับ สธททนะคะ คาดว่าจะเกิดอะไรกันบ้าง ในมุมมองค่ะพี่ มุมมองส่วนตัว
ประโยชน์ได้แน่นอนนะอย่างอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วก็เราได้ได้สนทนากันในเบื้องต้นก็คือว่า โครงการนี้เราเรียนตรงๆเลยว่าภาครัฐเองก็ ก็ให้ความสำคัญที่สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยโฟกัสที่ตลาดคนไทยอันนี้ชัดเจนเลยนะ
ค่ะ
ก็คือให้ทำโครงการนี้ในระยะสั้นๆเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนจริงๆก็คือประมาณสองเดือนกว่าเพราะเราเริ่มกันเมื่อประมาณวันที่ห้ามิถุนายน
ค่ะ
เราคิดว่าจะเสร็จตามเป้าหมายเนี่ยก็คือไม่ไม่น่าจะเกินวันที่ห้าสิงหาคมนะก็คิดว่าหกสิบวันสองเดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องบอกว่าได้อะไรบ้างได้แน่นอนครับเพราะว่า หนึ่งได้กระตุ้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ได้ทำการประชาสัมพันธ์ นะครับผ่านกิจกรรมแล้วก็ได้สร้างประโยชน์กับเครือข่ายของสมาชิกสมาคมเองซึ่งส่วนใหญ่ เป็นผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมผู้ประกอบการขนส่ง นะครับทั้งรถนำเที่ยวนะฮะรถรับจ้างไม่ประจำทาง เรือท่องเที่ยวนะฮะ ตลอดจนเครื่องบินนะครับหรือรถไฟที่จะมาจากภูมิภาคต่างๆเนี่ยตรงนี้ได้ประโยชน์จากโครงการนี้แน่นอนอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
สองพัน คนที่จะมาเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ตามโครงการเนี่ยในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เพียงแค่ สองพัน นี้แล้วแล้วจะหายไปแล้วจะหยุดไปนะครับ
ค่ะ
ทางสมาคมเองก็จะดำเนินกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจโดยการเดินทางของนักท่องเที่ยวโดยผู้ประกอบการซึ่งเป็นสมาชิกของสมาคมเนี่ยช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยกันจัดกิจกรรมที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วเราก็หวังใจไว้ด้วยว่าถ้ากิจกรรมเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับได้ตามเป้าหมายนะฮะทั้งในด้านของปริมาณ
ค่ะ
คุณภาพแล้วก็เป็นต้นแบบเป็นรูปแบบให้กับองค์กรอื่นๆนะฮะไม่ใช่แต่เพียงสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยสมาคมเดียวเท่านั้นนะฮะผมยังมองว่าทุกๆสมาคมนะครับที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยเนี่ยถ้าร่วมมือร่วมใจกันขับเคลื่อนผมว่าสี่ห้าสมาคมที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยเนี่ยสามารถทำกิจกรรมคล้ายๆกันนี้หรือแบบนี้
ค่ะ
ขับเคลื่อนไปทั่วประเทศเนี่ยเป็นประโยชน์โดยรวมนะครับกับวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครับ
ค่ะ น่าสนใจมากแล้วก็มีความสำคัญมากทีเดียวค่ะ ทีนี้ข้อต่อไปค่ะว่าอยากจะให้พี่อู๋นะคะ ได้กรุณาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่น่าสนใจในภาคตะวันออก หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้อยู่ในโครงการดังกล่าวนี้นะคะ อยากจะแนะนำอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
จริงๆแล้วถ้าถ้าถามว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเนี่ยผมก็ยังมองว่าเราเรียกว่า ไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเก่ากันใหม่ดีกว่า
อ๋อ
นะก็คือไปอัปเดต
<laughs> อัปเดตเนาะ
มันคืออย่างนี้ฮะอย่างทะเลเนี่ยนะฮะก็ก็คือทะเลเดิมของภาคตะวันออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ด้วยที่ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านไปเนี่ยเมื่อเราได้พักฟื้น เราได้พักฟื้นทะเลตั้งแต่ชลบุรีระยอง
อืม
จันทบุรีและตราดตอนนี้ทะเลสะอาดกว่าเดิมนะแล้วก็ธรรมชาติกลับมาน่าสนใจกว่าเดิมคือธรรมชาติได้พักฟื้น
ค่ะ
นะมันเหมือนการ reset ตัวเองทำให้แหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยโดยเฉพาะทะเลภาคตะวันออกเดี๋ยวดูนะฮะพอหมด green season เนี่ยพอจะเริ่มเข้า high season ว่าปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
ค่ะ
ทะเลภาคตะวันออกน่าสนใจมาก
อืม
อีกทั้งในหน้าฝนเองเนี่ยถ้าถามว่าอ่ะแล้วหน้าฝนเที่ยวได้ไหม green season นี้ผมบอกเลยครับเขียวเขียวเสียวเสียวเที่ยวได้นี่นะครับผมแนะนำให้เที่ยวล่องแก่ง
ล่องแก่งนะคะ
ใช่ฮะเสียวแน่นอนครับล่องแก่งหินเพลิงครับหรือว่าล่องแก่งที่แม่นะที่นครนายกนะฮะสองเมืองคู่แฝดผจญภัยเนี่ยของภาคตะวันออกเนี่ยมีกิจกรรมล่องแก่งฮะนี่เสียวแน่นอนครับ แล้วก็เขียวๆด้วยเพราะเขาเที่ยวกันในหน้าฝนนะ
ค่ะ ค่ะ
ในหน้าฝนเนี่ยน้ำน้ำจะใสน้ำสะอาดน้ำมากเหมาะกับการทำกิจกรรมล่องแก่งครับโดยเฉพาะถ้าเป็นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็ล่องแก่งหินเพลิงเนี่ยเริ่มกันแล้วหน้าฝนเนี่ยฮะ
ค่ะ
พอฝนเริ่มมาหนาๆเนี่ยนะครับเริ่มมีน้ำมากๆแล้วเนี่ยก็ไปล่องแก่งเรือยางกันส่วนนครนายกนี่เรียกว่าล่องได้ทั้งปีแต่หน้าฝนก็จะมีน้ำมากหน่อยเพราะว่าทางเขื่อนขุนด่านก็จะก็จะระบายน้ำออกฮะออกทางสปริงเวย์แล้วก็ก็ได้ล่องล่องแก่งแม่น้ำนครนายกกันทีนี้สองสองแห่งเนี่ย คู่แฝดเมืองผจญภัยสองแห่งเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันมีความน่าสนใจที่เกี่ยวเนื่องกันถ้าฝึกเริ่มต้นนะครับน้ำระดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยผมให้ไปฝึกที่นครนายกก่อนพอเก่งแล้วชำนาญแล้ว แล้วไปฝึกระดับน้ำสาม สี่ ห้าที่แก่งหินเพลิงครับอันนี้ฮะที่บอกว่า แหล่งท่องเที่ยว ใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องพูดถึงแต่แหล่งท่องเที่ยวเก่าๆที่ไป่อัปเดตกันใหม่ในปัจจุบันที่น่าสนใจ
เกาๆอืม
ภาคตะวันออกมีทั้งทะเลและภูเขาครับ
เอาละค่ะ และที่จบลงไปเมื่อสักครู่นั้นนะคะ เป็นการให้สัมภาษณ์พิเศษค่ะ Special Special Interview นะคะ โดยคุณพูลผลแพทองค่ะ ท่านเป็นประธานภูมิภาคภาคตะวันออกนะคะ สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย หรือว่าสธททนะคะ ในโครงการเที่ยวไทย ห้า ภาคกับทางสธททนะคะ ซึ่งก็ขออนุญาตที่จะนำเรียนกันอีกสักนิดนะคะ ว่าสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย หรือว่าสธทท ได้ทำโครงการเที่ยวไทย ห้า ภาคนะคะ กับสธททและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ และก็เป็นการนำเสนอขายเส้นทางนำเที่ยวนะคะ ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย แล้วก็มีกิจกรรมในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันไป อย่างเช่นกิจกรรมนำเสนอสินค้าท่องเที่ยว ห้า ภูมิภาค ให้เกิดการขายเส้นทางท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง และการสนับสนุนและส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวภายในประเทศทั้ง ห้า ภูมิภาคในช่วงวันธรรมดา การท่องเที่ยวนอกฤดูกาล การท่องเที่ยวเมืองรอง การท่องเที่ยวงานประเพณี กิจกรรมในพื้นที่ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและททท.ร่วมกันจัดและส่งเสริมท่องเที่ยวในกลุ่ม Cooperate และตามแนวทางการดำเนินงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะคะ อันนี้ก็เป็นในมิติของการสร้างอาชีพสร้างสังคมชุมชนเข้มแข็งนะคะ ทำให้เกิดรายได้เข้าประเทศกันด้วย หมุนเวียนกันในประเทศไทยกันด้วยนะคะ ไทยเที่ยวไทยค่ะ